พามาตามเบิ่งนะครับ พม่าเลือดร้อย จากเชียงรายครับ แต่ว่าล่าสุดนี่มาจากอำเภอ นั่นพะโลซื่อ สนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา พม่านี่ผมตั้งชื่อให้เพิ่นว่าขาวแปดวานะครับ นี่ถ้าขนสุดเนี่ยเป็นขนแรกครับ ขนสุดนี่ก็จะลองเอาไปทดสอบนะครับ ไปเทสเบิ่ง แต่ว่าผู้เพิ่นให้มาเพิ่นก็บอกว่ามันสุดยอด มันเป็นพม่าเลือดร้อยพอนะ นะครับ นี่ก็ได้แม่บราซิล แม่บราซิล แล้วก็แม่ก๋อยครับตัวนี้ครับ ผมบ่ฮู้นะว่าพม่าร้อยกับก๋อยนี่ มันจะเข้ากันแนวใด เนี่ยจั่งทดสอบเบิ่ง ตอนนี้เริ่มให้ผลิตผลขึ้นมาแล้วครับ นี่ฮะ ไข่ครับ ไข่ นั่น เอ้า พุ้นตัวใดมาไข่แทรกเนาะ บัดนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ 20 ไข่แล้วครับ มีตัวหนึ่งมาไข่แทรก ไข่ขาวนี่เป็นแม่ปีกบ่ดีปานใดเนี่ยนะครับ นี่ฮะ เริ่มไข่แล้วครับ มาจากพุ้น 10 กว่ามื้อครับ ได้ไข่ แล้วก็มาอีกไข่นี่ครับ นี่ฮะ นี่ตัวไข่ของขาวแปดวาพม่าเลือดร้อยครับ ตัวนี้กับแม่บราซิลนะครับ พม่าบราซิลนะครับ แล้วก็พามาบ้าง พม่าบราซิล แต่ส่วนพ่อก็คือขาวตัวนี้ฮะ นี่ฮะ แม่บราซิลสองตัว เป็นหยังจึงต้องเป็นแม่บราซิล โครงสร้างกระดูกเนื้อหนังครับ เขาใหญ่ โตเพิ่นขาวแปดวาเฮานี่ เพิ่นก็แค่ 25 ครับ น้ำหนักก็ประมาณ 25 เต็มที่แล้วครับ เพราะว่าเป็นพม่าร้อยเนาะ นะครับ ประมาณ 25 นะครับ งาม แต่ว่างาม งามไก่ตัวนี้ครับ แม่นบ่เอามาตีมาชนก็เอามาเลี้ยงไว้ย่างเบิ่งนี่ก็ โอ้ สุดยอด อันนี้เพาะอยู่คนฮิมท่งนะครับ เพาะอยู่คนฮิมท่งนะฮะ ในช่องยูทูบคนฮิมท่ง สนใจหรือว่าติดตามรับฟัง รับตามรับเบิ่งรับชม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดตามเลยเด้อครับเด้อ อยู่ในเฟซบุ๊กก็จะมีคือกันนะครับ นี่คือการผสมไก่ชนครับ ส่วนไก่กลางคืนก็ปล่อยออกไป พวกไก่ชนคือกัน แต่คัดรุ่นที่มันคิดว่าน่าจะบ่สุดยอดปานใดนะครับ ก็เอาออกไปประมาณ 10 กว่าโต ก็จั่งซี้แหละครับ อยู่คนฮิมท่งก็เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนคือกันครับ ครับ อ่ะ นี่ เอาไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดตามด้วยครับเด้อ กดติดตาม กดซับสไครบ์นำนะครับผม คอกนี้รุ่นพี่คอกนั่นนะครับ ใหญ่ขึ้นมาอีกไซส์นี่นะ แต่ว่ามันก็ห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่ง อยู่ใต้ฮ่มม่วง อันนี้อังกาบหนูครับ สมุนไพรครับ คอกนี่ก็จะบ่หลายเท่าคอกนั่นดอก ประมาณจักเคิ่งพัน เคิ่งพันกับเคิ่งพัน นี่ฮะ เฮาก็สิไปคัดเลือกของกบซุมนี้นะครับ เอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในปีต่อไปนำครับ กบนี่มันต่างฟาร์มเด้ อันนี้มันมาจากหม่องหนึ่ง สวนที่แล้วมาตัวน้อยๆ อีกหม่องหนึ่ง แต่ทีนี้เฮาก็พัฒนาสายพันธุ์เพิ่น พอเพิ่นใหญ่ขึ้นมา เฮาก็แยกเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อันนี้กบสวนฮิมท่ง ถามว่าถ้าเลี้ยงประมาณนี้น้อยหรือหลาย ก็พอได้อยู่ได้กินครับ แต่ถ้าเลี้ยงหลายกว่านี้ก็เป็นการค้าพาณิชย์ได้ แต่เฮาเฮ็ดพอได้อยู่ได้กินเบื้องต้น ให้อยู่ในฮ่มม่วงสบาย บ่มีแดด เทิงๆ ก็ผ้าเขียวกันแหน่ ย้านแฮ้ง ย้านกา ย้านนก นี่ฮะ เฮาก็กั้นไว้ระหว่างคอกนะครับ นี่กบสวนเด้อครับเด้อ กบสวน สวนฮิมท่งนะฮะ นะครับ ปีที่แล้วมา ปีก่อนๆ นี่ จะคืนสู่ธรรมชาติเป็นจำนวนมากครับ แต่ก่อนบ่มีเสียงกบฮ้องแถวนี้ครับ นะ 2 ปีก่อนเนี่ยผมปล่อยลงไปในท่งประมาณ 200 โต หน้าฝนมาเสียงกบว่าซั่นสนั่นถีบเลยครับ กบจากฟาร์มฮิมท่งนี่แหละไปฮ้องอยู่หั่น คราวนี้ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ การทำมาหากิน การทำพออยู่พอกินแบบคนฮิมท่งครับ ครับผม นี่อย่างที่บอกไว้นะครับ ว่าการทำมาหากินในแบบของคนฮิมท่ง คนท่งไฮ่ท่งนา ทำมาหากิน สวนนี้เป็นสวนของกบ กบรุ่นนี้นี่จะเป็นกบน้อยนะครับ ก็บ่น้อยแฮงปานใดดอกครับ นี่เป็นกบสวน บ่แม่นกบกระชัง แล้วก็บ่แม่นกบแม่น้ำ บ่แม่นกบแนวอื่น เป็นกบที่ปล่อยไว้นำพื้นที่ธรรมดา อาศัยน้ำฝนนี่เจือๆ อยู่นี่ คันบ่มีน้ำฝนก็เอาน้ำบาดาลนี่ละปั่นใส่ นี่คือลักษณะการเฮ็ดกบสวนขนาดนี้นี่ ขนาดพื้นที่สวนหม่องนี้นี่ เฉพาะตัวนี้นี่ ก็อยู่ประมาณจัก บ่จักตารางวาครับ ประมาณ 16 ตารางวา กบอยู่นี่ก็จะประมาณ 1,000 นะครับ ประมาณ 1,000 เขาจะมีอีกอยู่สวนหนึ่ง ข้ามไปพุ้น กบเขาก็ต้องคัดเป็นรุ่นๆ คันบ่คัดเป็นรุ่นๆ เพิ่นก็สิกัดขากันแบบนี้ครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเรื่องกบกัดขากบกินกัน พยายามทำลายร่างกายตัวน้อยครับ นี่ครับ นี่นะ กำลังดึงขากันเกาเต้าเกาเต้าอยู่นี่ครับ นี่ครับ นี่ น้อยกับใหญ่อยู่กันบ่ได้นะครับ กินกันนะ นี่คือกบสวน เฮาเพาะไว้นะครับ กินก็กิน ขายก็ขาย เบิ่งซอยกบน้อยซะก่อนครับ ซอยกบน้อยก่อน หมูกัดขาครับ เขาใหญ่กว่าเขากัดขา กบสวนฮิมท่งนะครับ กินก็กินขายก็ขายคือกันครับ นี่ก็ได้ นะฮะ อยู่ในสวนนี่ครับ เป็นลักษณะจั่งซี้ครับ สวนเฮ็ดบ่ยาก หม่องเลี้ยงเฮ็ดบ่ยาก อันนี้มีเวลาเนี่ยก็ก่ออิฐไว้นี่ครับ กันหมากันนกกันหนูนะครับ แล้วก็ผ้าเขียวแน่ ซ้อนไว้แน่ นี่อีกคอกหนึ่ง ไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งครับ